โพนบักหุ่งกับโพนกล้วยแบบหลาย
ที่ป้อม
โอ้ย บักหุ่งพ่อใหญ่โอคือดกแฮงแท้วะ
โอ้ยต้นนี่ต้นมันหักลงแฮงคักเลย
มาเมืองสา มาเมืองสานากันเลยเมือง
เบิ่งมันสิเอา
ขนาดเพิ่นเอาแนวมาจากนำเฮาเดะนี่เฮายังปลูกบ่สู้เพิ่นได้ ของเพิ่นดินโพนเนาะ
เบิ่งมันสิปลูกคู่สาของไหนวะ
โอ้ โว้ โว้ มึง
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่
มา เอาไปตำแหน่จักหน่วย อันนี้พันธุ์ พันธุ์สั้นพันธุ์ดั้งเดิม อันนี้ก็เอาแนวมาจากนาเฮาเหมือนกัน พ่อเพิ่นกล้าให้พู้นมาพู้น เพิ่นกำลังต่อย นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ อันนั้นมันหักแล้วตัดลงมันเลยออก
นั่นนั่นกล้วยใหญ่เห็นบ่ต้นกล้วยใหญ่
นั่นน่ะน่ะสาหน่วยนั่นมันสิสุกนั่นต่อย โอ้ มันเป็นบักหุ่งสั้นบ่เอาบ่เอา ท่าเอาต้นนี้ล่ะ
ต้น
ท่าเอาหน่วยมันสุก โอ้ เยอะมาก เดี๋ยวนี้หน่อกล้วยเตี้ยเราก็จองคือกัน เยอะมาก เดี๋ยวเราสิย่างไปเมืองสาหน่วยนั่น สาโครงการพัฒนาที่ดิน นี่ก็คอกงัวเพิ่น มันก็ต้นกล้วยเพิ่น เอาไว้ถ้าขยายพันธุ์ น้าเพิ่นเลี้ยงงัวหูเด้อจ้า เพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวน้อยคือจั่งเรา แต่ว่าเพิ่นก็มักไก่ตี เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง กล้วย เลาขยายไว้ เอาไว้ถ้าปลูกเทิงคูสา เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งคูสาจ้ะ มานาน้าเบิ่ง สาอันนี้เป็นสาโครงการสมทบเงินเด้อค่ะ ส สาหมอดินเนาะ ก็คือของกรมพัฒนาที่ดิน สมทบเงินค่าน้ำมัน สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ได้สาขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะคะ น้ำเพิ่นดีแรง น้ำออกใกล้สิเกิด มึง น้ำออกจนว่าเต็มร่องสาแล้วจ้ะ น้ำออกเต็มก้นสาแล้ว เราเว้นไว้ เราเอาไว้ทำถมนี่ พอเขามาตรวจโครงการแล้ว แล้วก็สิเกลี่ยดินลงมาถมนี่ให้หมด ให้ไปสุดกับแปลงหญ้าแปลงนั้น เพิ่นออกแบบไว้แบบนั้น บอกเพิ่นไว้แบบนั้น นี่ เห็นไหม เห็นไหม